เซ็งส์สโซเชียลเน็ตเวิร์กกับสังคมแล้วนี่เป็นอย่างที่คาดบบได้หลีมีไม่มีค่ะได้บอบบได้เลยมาเมื่อนี่เฮามาปกกำเนิดไอดอลดังสุดตอฮิเทโลเลยนะด้วยเพราะว่าเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตเจใช้ไปกระทำไหนเนี่ยเป็นแบบนึงเลยนาะแมนเจเฮยอนยูจีนอ่ะเลยมีคำซับหลายๆคำซับทีโบฮู้เนาะกันได เชิร์ตได้ค้นหาเกี่ยวกับเรื่องการเฮียนส่วนไหล่เนาะกับสองม้าแม่นกับมีมูหลายเนี่ยเป็นคนที่มีเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมู้จักคนหลายก็เลยก็เลยต้องได้ไซส์แบบติดต่อหาโมอย่างประมาณแอนเป็นบอกเบ็ดบลูประมาณนั้นเนาะพอมีหน้าสมัยใจเย็นเองก็วงมาตอนแรงกับส่วนหลายกับมากไปยิงบาร์เนี่ยประมาณนี้สาร์พอเป็นสูงสูงแมเลยยิมบาร์ดยิมบิทเน็ดยิมบิทเน็ดอีกใจเย็นเองแต่แต่แต่ตายรู้คอย มาเฉยเลยโดยก็มีไทยหลังสั้นหลังสั้นรากาไทายมีแน่มีรากาแบบนั้กาานกับมีเอ่อไทยแดบเด่แดงประมาณนี้นี่ก็คือธรรมดาเวแล้วรากา,าสุดท้ายขอฝากมูมูทุกคนเนาะทีไผ่ทียังบันนี้ก็ติดตามเจเือว่าอยากติดตามเจเราสามารถติดตามได้เลยที่ทางเฟซบุ๊กเ i n อ t สแกรมที่ขึ้นมาทางหน้าจนี้เลยเนาะยังตัวเกาอยู่บนนี้ ตัวเก่าตัวเก่าที่ว่าติดตามน้อเองนะ,ะอ่ะมาว่าอะไรกันได้นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของวัยรุ่นเฮาที่แบบใช้อินเทอร์เน็ตไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็สร้างสเสียงให้ตัวเองอีกพี่อยากฝากทุกคนเอาแบบอย่างนี้เด้อคนพวกนี้นี่เดี๋ยวเขาจะลายลเขาจะลายบ๊ายบายอาบอบฟายเซลปีกเอาแม่เอ๋ อ้าแล้วตอนนี้เนี่ยเกี่ยมพ้อที่จะไปแลน์แล้วซึ่งจเดี๋ยนี้มีกับยู่ท่เดินพนท่านหลวงเนาะเปน็นบอลที่แบบหลายๆคนที่คิจะกลับหลายๆอย่างาจะเป็นเรื่องเต้นเรื่องอย่างแอร้งยอยงลงอย่างนี้หลายๆอย่างเดี๋ยวเพิ่งวันนี้อย่างแนี่ไปบ้านกันเลยไปดีกันจาน้า มีคิโนีพี่มีเตะปาดกลุ่มปิดก้อนกันยังมีดีดอมีเดกระตออุ้ยหลายอย่างกูจะเจอว้าเลยแบบมัไหลหลีต้องพักกันมาครอยากที่ว่ามันมีอย่างเนี้ยและที่สําคัญนีก็อยหงทุกคนได้มีกจะออกกำลังกายวันหน่อยก็ต้องหลนอนในทิศหนึ่งต้องมีกันออกประมาณสองชั่วโมงก็ได้สิตามครอบครัวมาเจอกัน